ถ้าวันนี้คุณไม่เริ่มลุกขึ้นมาจัดการเงินสักพักเดียวเงินจะจัดการคุณแทน คุณเจอใบแจ้งหนี้คุณห้ามหงุดหงิดนะ คุณห้ามหัวเสียนะ ไม่ว่าจะเป็นบัตรเครดิต ไม่ว่าอะไรก็ทุกอย่าง คุณได้รับบางสิ่งบางอย่างมาก่อนหน้าที่เขาจะส่งใบแจ้งหนี้แล้วจริงไม่จริง ความเชื่อกับความจริงเนี่ยความเชื่อน่ากลัวกว่าความจริงนะ แต่ข้อดีของความเชื่อคือคุณเลือกได้ว่าคุณจะเชื่ออะไร เชื่อว่าคุณเป็นคนหนึ่งที่จะประสบความสำเร็จ หรือว่าเลือกที่จะเป็นคนหนึ่งที่พร้อมจะเป็นผู้แพ้เสมอ สิ่งที่ผมอยากเล่าให้ฟังคือประเด็นที่มีคนคนหนึ่งถามมาแล้วผมรู้สึกว่าอันนี้เป็นประเด็นเว้ยถ้าเกิดคุณจำได้นะ ตอนที่ผมสอนเรื่องกฎแห่งแรงดึงดูดนะครับกฎของจักรวาลนะครับผมบอกให้คุณขอเชื่อรับจำได้ไหมอีกอันหนึ่งที่ผมเล่าให้คุณฟังเกี่ยวกับเรื่องต้องทำให้ตัวเองมี state หรือพลัง power ที่ดีตลอดเวลาเพื่อจะดึงดูดคู่เหมือนเพราะคู่เหมือนดึงดูดคู่เหมือนคุณต้องเป็นพลังงานดีๆก่อนเพื่อจะดึงดูดคู่เหมือนออกมาถ้าเกิดคุณนะครับอยากจะมั่งคั่ง คุณต้องรู้สึกมั่งคั่งก่อนคุณถึงจะดึงดูดความมั่งคั่งเพราะคู่เหมือนดึงดูดคู่เหมือนถ้าวันนี้คุณเป็นคนที่แบบชอบว่าร้ายประชดชีวิตพูดจาสอดเสียดพูดจาไม่ให้กำลังใจคนอื่นคุณก็จะดึงดูดคู่เหมือนเข้ามาเช่นกันเราเลยบอกว่า state ของเราภาวะของเราอารมณ์ของเรา emotion ของเราความเชื่อของเราต้องสอดคล้องทำให้นะครับเราอยู่ใน flow ของจักรวาลเราถึงจะสามารถดึงดูดได้วันนี้เนี่ยนะครับผมเลยจะมาพูดถึงกับคนที่มีปัญหาเขาก็ถามผมกลับมาครับว่าโค้ชพูดอย่างนั้นเนี่ย ก็เป็นหนี้อยู่อ่ะจะให้มีความสุขได้ยังไงและทำยังไงให้คุณรู้สึกมั่งคั่งได้มากกว่านี้โดยอย่างแรกครับ ก่อนที่คุณนะฮะจะสามารถไปคิดได้อ่ะคุณต้องเคลียร์ความกังวลในหัวคุณก่อน คุณจำผมไว้อย่างนะฮะถึงวันนี้คุณเป็นหนี้ก็ตาม คุณสามารถไกล่เกลี่ยคุณสามารถเจรจาคุณสามารถทำงบการเงินคุณสามารถวางแผนการเงินได้ คุณจำเป็นต้องมีสิ่งนี้คือข้อหนึ่งก่อนคือคุณต้องไปจัดการเงินของคุณก่อน เพราะการเงินส่วนบุคคลเป็นเรื่องพื้นฐานผมบอกก่อนนะตอนนี้ผมเป็นหนี้10 ล้านเนี่ย ผมก็ต้องจัดการเงินผมต้องไปเจรจาหนี้จนทำให้ต่อเดือนเนี่ยผมเหลือหลักหมื่นอ่ะผมสามารถมีเงินเก็บได้หลักหมื่นเพราะว่าผมก็ไปเจรจาหนี้ ผมก็ไปพูดคุยกับเจ้าหนี้วันนี้ถ้าเกิดคุณเนี่ยเป็นคนที่มีหนี้เยอะ ผมบอกเลยครับว่าเป็นหนี้ก็ต้องใช้แต่ใช้ไม่ไหวคุณต้องเจรจาเจรจาไม่ไหวขอหยุดขอพักขอชำระยกเว้นไว้ก่อนถ้าทำไม่ได้คุณไปฟังคลิปผมเยอะแยะมากมาย 3-4 ตอนแล้วที่เกี่ยวกับเรื่องการเจรจาหนี้ คุณต้องเอาให้ตัวเองหยุดเลือดออกก่อนมีทรัพย์ขายไหมมีอะไรขายไหมคือมันมีวิธีการในการเจรจานี่เยอะแยะมากมายแต่สิ่งที่คุณจะต้องทำคือ คุณจำเป็นที่จะต้องวางแผนการเงินก่อนคุณจำเป็นจะต้องทำงบการเงินก่อนไม่รู้จักงบการเงินมาก่อนทำไม่ได้ add LINE Money6Pack แล้วทำให้สภาวะ state ทางการเงินของคุณเนี่ยนะครับดีขึ้นก่อนผมบอกนะถ้าวันนี้คุณไม่เริ่มลุกขึ้นมาจัดการเงินสักพักเดียวเงินจะจัดการคุณแทน วันนี้เนี่ยคุณอยากจะมีอำนาจควบคุมเงินหรืออยากให้เงินมีอำนาจควบคุมคุณครับถ้าเกิดคุณอยากจะมีอำนาจควบคุมเงินสิ่งที่คุณต้องทำคือคุณต้องไปโหลดใบงบการเงินบอกเลยว่างบการเงินต้องทำทุกเดือนการประมาณการ forecast นะครับรายจ่ายต้องทำเป็นปีสิ่งที่2ที่คุณจะต้องทำครับคุณจะต้องนะเอาใบแจ้งหนี้ทุกใบครับใบแจ้งหนี้บัตรเครดิตถ้าเกิดคุณขอเป็นออนไลน์คุณปริ้นออกมาแม่งเลยฮะใบแจ้งหนี้ค่าโทรศัพท์เอาออกมาฮะใบแจ้งหนี้ค่าซัพพลายเออร์อะไรของคุณก็แล้วแต่เอาออกมาที่เป็นสามารถจับต้องได้ครับ คุณเอามารวมครับก่อนนะ แล้วคุณเอามากอดไว้ครับ คุณขอบคุณใบแจ้งหนี้ทุกอันครับคุณห้ามหงุดหงิดนะคุณเจอใบแจ้งหนี้คุณห้ามหงุดหงิดนะคุณห้ามหัวเสียนะคุณห้ามแบบรู้สึกว่า เงินต้องจ่ายอีกแล้วไม่เอานะห้ามเด็ดขาดนะเพราะว่าใบแจ้งหนี้ทุกๆใบไม่ว่าจะเป็นบัตรเครดิตไม่ว่าจะเป็นซัพพลายเออร์คุณไม่ว่าอะไรก็ทุกอย่าง คุณได้รับบางสิ่งบางอย่างมาก่อนหน้าที่เขาจะส่งใบแจ้งหนี้แล้วจริงไม่จริงกอดครับขอบคุณใบแจ้งหนี้ทุกๆใบที่เขาเรียกเก็บมาเพราะว่าใบแจ้งหนี้ทุกอย่างเนี่ยคุณได้ benefit จากมันแล้วฮะถึงแม้จะเป็นใบแจ้งหนี้ที่คุณโดนโกงก็ตามครับคุณก็ได้บทเรียนอันล้ำค่าบทเรียนในการเรียนรู้ในการระมัดระวังเงินมากขึ้นจริงไม่จริงถ้าคุณยังขอบคุณใบแจ้งหนี้ไม่ได้เนี่ยนะฮะ ความรู้สึกมั่งคั่งเหลือเฟือในชีวิตคุณเนี่ยคุณจะไม่มีทางรู้สึกมันเด็ดขาด แล้วพอคุณไม่รู้สึก คุณขอไปคุณจะไม่เกิดความเชื่อแล้วคุณจะไม่ได้รับจริงไม่จริงเพราะฉะนั้นฮะสิ่งที่ผมเล่าให้ฟังเนี่ยคุณต้องฟังนะแล้วคุณต้องจำมากๆเลยนะ ผมบอกเลยคุณไม่สามารถขอเชื่อรับได้เพราะมันมีเส้นที่สั่นความเชื่อของคุณอยู่ คุณต้องค่อยๆฝึกจนมันเป็นนิสัยครับมีใบแจ้งหนี้มาโอ้ยเยี่ยมยอดเยี่ยมจังเลยขอบคุณมากเลยข้อที่3ครับคุณนะครับต้องขอบคุณตัวเองครับ ขอบคุณตัวเองครับที่สามารถทำเงินทุกบาททุกสตางค์เข้ามาแม้เป็นเงินแค่5บาท10บาท100บาท150บาทที่ผมบอกว่าให้คุณนะฮะขอบคุณเงินออมทุกๆเช้าจำได้ไหมนอกจากการขอบคุณเงินออมคุณต้องขอบคุณเงินทุกบาททุกสตางค์ที่หลั่งไหลเข้ามาครับบัญชีคุณเข้ามาปุ๊บ เสียง SMS ดังติ้งคุณโอ้ยเงิน yes ขอบคุณคุณต้องสำนึกรู้คุณเงินทุกบาททุกสตางค์ที่เข้ามาเพราะหลายๆคนชอบดูถูกความสำเร็จเล็กๆต้องขอบคุณตัวเองที่สามารถนะครับดึงดูดเงินก้อนนั้นได้ แล้วพอคุณดึงดูดเงินก้อนนั้นได้คุณจะดึงดูดเงินก้อนใหญ่ๆมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นผมเคยพูดเป็นหลักตามหลักวิทยาศาสตร์หลายหนแล้วนะ เพราะ state และสภาวะคุณได้นั่นหมายถึงคุณเชื่อไงแล้วคุณแค่โอบรับเงินที่ก้อนใหญ่ขึ้นก้อนใหญ่ขึ้นที่คุณได้รับเพราะคุณคู่ควรกับมันที่คุณได้รับเพราะว่าคุณเนี่ยมีคุณค่ามากเพียงพอในการที่จะดึงดูดเงินก้อนนั้นเข้ามาที่ตัวคุณครับความเชื่อกับความจริงนะคุณจำไว้นะความเชื่อ น่ากลัวกว่าความจริงนะเรื่องจริงอ่ะแต่ถ้าคุณไม่เชื่อยังไงมันก็ไม่เชื่อแล้วยังไงก็ไม่ใช่เรื่องจริงสำหรับคุณจริงไหมแต่ข้อดีของความเชื่อคือคุณเลือกได้ว่าคุณจะเชื่ออะไร เชื่อว่าคุณเป็นคนหนึ่งที่จะประสบความสำเร็จ หรือว่าเลือกที่จะเป็นคนหนึ่งที่พร้อมจะเป็นผู้แพ้เสมอความจริงเป็นยังไงผมไม่รู้ แต่คุณต้องเชื่อไว้ก่อน แล้วเดี๋ยวความเชื่อนั้นจะกลายเป็นความจริงครับ